สวัสดีค่ะเพื่อนๆฮัลโหลฮัลโหล ยังไม่ได้ออกเลยจะมาจากโรงพยาบาลเนาะค่ะ ออกมาแล้วเด้อค่ะ ออกมาแล้ววันที่สองเนาะค่ะ วันที่หนึ่งกินเอ่อต้มหนึ่งปลานิลเนาะค่ะ ยังไม่ได้เอาคลิปลงเลยค่ะหนึ่งปลานิลเนาะค่ะ วันพุธเนาะค่ะ ที่นี่กินกลางปักคอ วันวันพุธเนาะค่ะ วันที่ สามสิบเนาะค่ะ สามสิบ เดือนที่แล้ว มิถุนาหรือเปล่า มิถุนามิถุนาอะไรนะคะเนาะ วันพุธ ที่นี่ก็เลิกงานวันพฤหัสทำงานเลิกงานก็ตรงไปโรงพยาบาลเลย ทีนี้หมอเขาก็บอกว่า ตอนแรกว่าให้กลับบ้านเนาะค่ะที่นี่ก็ ไปมาๆก็เลยรอชั่วโมงสองชั่วโมงเขาบอกว่าให้นอนดูเขาว่ากลัวเอ็งหน้ามืดตามัวประมาณนั้นนะคะเนาะ ทีนี้เขาก็เลยนอนคืนหนึ่งแล้วค่ะวันนี้ก็เลย เลิกเที่ยงแล้วค่ะ เขาเอาใบเอาอะไรมาให้เนาะเดี๋ยวเขาก็ส่งใบ อ่าใบจ่ายค่ะหมอเนาะค่ะ ไม่รู้คือกันว่าเท่าไรกี่ยูโรเนาะค่ะมาเด้อจะเด้อมากิน อ่าต้มมาม่าลูกชิ้นปลาจ้ะ เห็นปลามาไรเค็ดมานั่นเลยค่ะ วันนี้ตอนเที่ยงเขาเอาปลามาให้กินเนาะแต่ปลาแบบนั้นไม่มีกลางเนาะพอเปิดมาเราช็อกฮ่าตกใจ มาค่ะ ต้มยำมาม่ากับใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะเห็นบ่ ใส่ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาจ้ะซื้อมาวันนี้ ค่อยๆเดินกลับบ้านเนาะตอนแรกว่าจะขึ้นแท็กซี่มาก็แพงปูด แต่มันก็ไม่ไกลอากาศดีก็เลยเลยค่อยเดินมาพักมาเนาะค่ะ โอ้สะดวก มันทรมานได้อแต่เด้อกินปลาเนี่ยต้องระวัง ถ้าถ้าหนึ่งปลางวดหนากินจะต้องแบบว่า ถ่ายให้ดูเฉยๆเนาะค่ะเพราะว่ากะกินก็แบบ มันต้องระวังเนาะค่ะอันตรายมากเนาะหมอเขาบอกว่ามันยาวคันอะยาวประมาณนี้ค่ะ ข้อมือเราเนี่ยยาว แล้วก็ใหญ่ด้วยเนาะกลางเขาเรียก กระดูกสันหลังปลานิลนะคะปลานิลเนาะค่ะมันใหญ่เนาะทรมานมากเลยนะกว่าทำไมเราทนได้นะคิดดูหมอถามมาอะไรวันพุธ พฤหัสเอาออกเขาใส่ฉีดยาสลบนอนรับ แล้วก็ใช้กล้องส่องลงไปแล้วก็ใช้ครีมส่องลงไปนะคะ ดึงออกโอ้ยว่าว่า คอยยังชั่วแล้วค่ะเดี๋ยวกินไอศครีมให้มันหายเจ็บเนาะ มาม่าเกาหลีจ้ะ เผ็ดจริงๆมาเด้อจ้ะเด้อเพื่อน คิดถึงอาหาร ร้อนๆลูกโดด อืม แซ่บ ร้อนห่วยๆมีแฮง มาด้วยกันเพื่อน ถ้วยนี่สูงไป <laughs> ต้มแต่ สองห่อสามห่อ เคล็ดแบบไหนเนาะ ที่นี่จะซื้อแบบมาแบบกินก็ต้องห้ามแกะเอาเอาช้อนแกะเลย ต้องเอามือยิบยิกยิกดูบีบีดูให้ละเอียด ถ้ามีก็ไม่ต้องเอากินเอาออกเนาะ อุตส่าห์ระวังแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ มาม่าลูกชิ้นปลามาค่ะแซ่บแซ่บ เผ็ดแซ่บนัวออกร้อน ร้อนๆจะสดร้อนๆ ใส่ผักชี เรา <coughs> โอ้ยเผ็ด มาม่าเกาหลีเผ็ดคักๆเผ็ดออกร้อนๆดาดๆ แล้วที่ทอดสเต็กให้ พ่อใหญ่เพิ่น ก็บอกว่าเธอกินก่อนก็ได้กินเสร็จอิ่มแล้วค่อยมาทำให้ฉันว่าเออก็ดีเหมือนกัน บ้านบ่ได้ทำคลิปเนาะ ทำอยู่แต่บ่ได้เอาลง ช่วงนี้เขาไปหาเพื่อนๆช้าขออภัยเด้อเพราะว่า เกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะ ก้างปักคอ ถ้าเป็นแบบเล็กๆก็จะไม่ไปหาหมอแล้วค่ะ อันนี้รู้สึกว่ามันใหญ่ ใครเคยเห็นกระดูกสันหลังปลานิลบางนั่นแหละตรงนั้นแหละ <coughs> หมอเขายังว่าเธอทนมาได้ไงตั้งวันหนึ่ง ปักมันพุธ พาเช้าไปทำงานพุธหนึ่งคืน มันอังคารพาดหนึ่งคืนอ่าหนึ่งวัน เขาที่จะโรคตายเนาะค่ะ เป็นอย่างอื่นก็ว่าไป กินปลากลางติดคอเขาสิว่า ป๊าดคือจะสดลวดสัตว์ลาดเนาะ กินคือจะบ่รู้จักบรรยะบรรยังเนาะ กินกินกินจนกลางคาคอเขาก็สิคิดเนาะแต่เขาไม่พูดเนาะ เราก็ค่อยๆกินนะ เราก็กินเป็นคนที่ว่ากินแล้วก็ เอาลิ้น สัมผัสเนาะที่มันไม่รู้มันไปอยู่แบบไหนเนาะกลืนลงไปกรึบ แบบว่าเข้าปากปุ๊บแล้วทีนี้เราไม่ได้ เอาลิ้น สัมผัสไง ใส่ลงไปกลืนอึบ โอโอทีนี้ทำยังไงก็บ่ออก พอดีคลิปตัดไปพอดีจ้ะ ทีนี้พอคลิปตัดไปนั่นแหละตอนนั้นแหละค่ะเราก็นั่งกินต่อจ้ะ นั่นแหละ ที่ทำคลิปกินปลานิลนะคะหนึ่งปลานิลนะคะนั่นแหละคลิปนั่นแหละที่ว่าตัดไปนั่นแหละพอตัดไปปุ๊บก็เออค่อยๆกินไป ที่นั่นแหละปักเลยค่ะ ไปนอนโรงพยาบาลก็รับเบิ่งบ่รับเบิ่งเนาะมันผิดที่เนาะเปลี่ยนที่ มาจ้ะแซ่บๆนำกันเด้อ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่เก่าเนาะค่ะก็อย่าว่ากันเด้อเด้อเพื่อนใหม่เนาะค่ะเดี๋ยวไปหาแน่นอนเจ็ด สองอาทิตย์นะอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ไว้ก็ ยินดีต้อนรับเนาะสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะแล้วก็เข้ามาดูเยอะๆเด้อจ้ะเด้อเนาะค่ะ คลิปหนึ่งจักร้อยสองร้อยคนนี่ก็ยังดีใจเนาะค่ะ กินบ่หมดคลิปคือเก่า ทั้งเผ็ดแล้วก็น้ำร้อนๆโอ้ดาดเลย ไปแหละเดี๋ยวขอนั่งกินใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะ คิดถึงป่าเฮ็ดคิดถึงจ้ะ พอกลับบ้านแล้วหน้ามืดเลยค่ะที่หมอเขาให้นอนโรงพยาบาลคืนนึงเพราะอะไร เพราะว่าเขากลัวเอ่อ เรามีปัญหาเลือด แบบหน้ามืดนะคะพูดง่ายๆ หน้ามืดเป็นลมอะพอกลับบ้านแล้วมืดเลยจริงๆจ้ะ แต่บ่บอกเขาดอกตอนอยู่โรงพยาบาลก็หน้ามืดเหมือนกันแต่ว่าบ่บอกเขาดอกถ้าบอกเดี๋ยวเขาจะให้นอนอีกคืนนึงเซ็ง ได้แต่กินแล้วนอนอย่างต่ำแค่นั้นแล้วก็เจ็บแขนด้วยเพื่อนๆดู แขนน่ะ รอยเข็ม โอ้ยไม่เอาแล้วจ้ะ แล้วก็เสื่องด้วย เรากินเสร็จก็จะต้มไอ้น้ำสันสมสูตรอากาศฮะแล้วก็ต้มหัวกระชายดื่ม โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะเด้อ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามารับชมเนาะดูคลิปให้จบเลยจ้ะเด้อคอยคอมเมนต์เนาะค่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าเนาะค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะอย่าอย่าให้เป็นเหมือนเราเด้อจ้ะเด้อกินปลาต้องระวัง <laughs> คิดถึงหมอเลยไปหาหมอ <laughs> โอเคจ้าไปละค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะบ๊ายบาย